วันนี้จะว่าด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเมื่อวาน 5 มิถุนายนเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะมีวันสิ่งแวดล้อมโลกก็สะท้อนว่าสากลเขาให้ความสำคัญตระหนักถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม ทีนี้ประเด็นสิ่งแวดล้อมในไทยที่เป็นประเด็นใหญ่หนีไม่พ้นการปนเปื้อนในลุ่มน้ำกกในแม่น้ำสายและแม่น้ำโขงถือเป็นวิกฤตข้ามพรมแดนมลพิษข้ามพรมแดนนะคะเพื่อส่งเสียงถึงรัฐบาลไทยให้ยกระดับมาตรการในการแก้ปัญหาและให้ทำงานให้เร็วกว่านี้ค่ะเมื่อวานทั้งที่เชียงใหม่ทั้งที่เชียงรายเขามีการจัดกิจกรรมรณรงค์เคลื่อนไหวเพื่อที่จะสะท้อนเสียงส่งไปยังรัฐบาลนะคะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์สะท้อนความกังวลใจสะท้อนข้อเสนอจากพื้นที่เดี๋ยววันนี้แฟงชวนคุณผู้ชมขยายข้อเสนอจากคนที่เดือดร้อนจากมลพิษข้ามพรมแดนทั้งแม่น้ำกกทั้งแม่น้ำสายและแม่น้ำโขง แต่ว่าจะขยายต่อถึงทางออกและข้อจำกัดเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ขบคิดไปพร้อมๆกันนะคะก่อนอื่นค่ะอยากชวนทำความรู้จัก เส้นทางและการเชื่อมต่อของแม่น้ำทั้ง3สายกกสายและโขงนะคะเส้นที่อยู่ใกล้แฟงที่สุดค่ะ คือแม่น้ำโขงนะคะแม่น้ำโขงเป็นมหานาทีที่ไหลผ่าน6ประเทศค่ะคุณผู้ชม จากจีนไปเมียนมาเข้าไปที่ลาวแล้วผ่านมาที่ไทยไปออกกัมพูชาและลงเวียดนามนี่คือเส้นทางของแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงมีจุดเชื่อมกับแม่น้ำกกแล้วก็แม่น้ำสายด้วยนะคะจุดเชื่อมเนี่ยจะอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายทั้ง2จุดเลยค่ะ ส่วนเส้นที่คุณผู้ชมเห็นสีฟ้าอ่อนคือแม่น้ำกกนะคะต้นกำเนิดของแม่น้ำกกเกิดขึ้นในทิวเขาแดนลาวและทิวเขาผีปันน้ำค่ะตอนเหนือของเมืองกกจังหวัดเชียงตุงในเขตรัฐฉานของเมียนมานะคะนั่นคือต้นน้ำกก แม่น้ำกกนั้นไหลเข้าสู่ประเทศไทยที่ช่องแม่น้ำกกอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่จากนั้นจะไหลผ่านตัวเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายค่ะแล้วก็จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงบริเวณสบกกที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายแม่น้ำกกเนี่ยเฉพาะที่เขาไหลผ่านในประเทศไทยความยาวอยู่ที่130กิโลเมตรแต่ความยาวโดยรวมตลอดทั้งลำน้ำกก ความยาวโดยรวมอยู่ที่285กิโลเมตรค่ะโดยมีลำน้ำสาขาที่สำคัญของแม่น้ำกกคือแม่น้ำฝางแม่น้ำลาวแม่น้ำกอนแล้วก็แม่น้ำสวยด้วยนะคะส่วนอีกเส้นหนึ่งตรงกลางที่คุณผู้ชมเห็นคำว่าแม่สายเนี่ยค่ะด้านบนตรงนี้นะคะ แม่น้ำสายถือว่าเป็นพรมแดนทางธรรมชาติกั้นระหว่างไทยและอีกฝั่งคือเมียนมาจากนั้นไหลผ่านระหว่างอำเภอแม่สายในฝั่งไทยและฝั่งเมียนมาตรงนั้นคือแขวงท่าขี้เหล็กของเมียนมาไปไหลรวมกับแม่น้ำลวกนะคะก่อนจะรวมเข้ากับแม่น้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจุดนั้นเขาเรียกกันว่าสบลวกค่ะ ซึ่งบริเวณสบลวกมันก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ ปัญหาตอนนี้คือพบสารหนูและเพื่อนแร่อีกหลายชนิดเลยนะคะในแม่น้ำกกแม่น้ำสายและแม่น้ำโขงมีข้อสังเกตว่าจุดกำเนิดเกิดขึ้นจากการทำเหมืองในพื้นที่ของฝั่งเมียนมาซึ่งมีทั้งเหมืองทองคำแล้วก็แร่แรเอิร์ธหรือว่าแร่หายากมีการตั้งข้อสังเกตกันว่าเหมืองที่อยู่ในฝั่งเมียนมาอยู่บริเวณต้นน้ำกกนั้น มีน้ำเสียจากกระบวนการทำเหมืองปล่อยลงสู่ธรรมชาติโดยไม่ผ่านการบำบัดทำให้สารพิษแพร่กระจายข้ามมายังฝั่งไทย ทีมสื่อพลเมืองลงพื้นที่ค่ะไปบันทึกเสียงที่เล่าถึงความกังวลใจของคนลุ่มน้ำกกทั้งในเชียงรายและเชียงใหม่ค่ะ
ร้อนคือน้ำโกเขามันมีสารพิษประเดี๋ยวนี้ใจบ่ได้ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยถ้าน้ำเขาแห้งน้ำบ่อเนินน้ำห้วยเขาแห้งเขาก็จะอบต.เปิ้นก็จะใจรถไปสูบเอาน้ำกกมาแจกจ่ายเจ้าบ้านแต่ตอนนี้ไม่สามารถที่จะเอามาแจกจ่ายเจ้าบ้านได้เพราะน้ำเขามันมีสารพิษไปละ
น้ำขอ
ต่อไปถ้าน้ำเขาแห้งไปแถมเขาจะจ้างจะไปเอาน้ำที่ไหน
กระดาษ
อายายเขาก็ปลูกไร่ปลูกนาทำไร่ทำสวน ก็ถ้าหน้าสงกรานต์มาก็มีคนมาจัดร้านขายของเล็กๆน้อยๆเนาะ ถ้าถึง เวลานี้มามันทำบ่ได้คือน้ำมันบ่ดี
เดี๋ยวนี้ ทำการเกษตรก็ไม่ได้ แล้วก็ แต่ก่อน ไปหาปูหาปลาในน้ำมากินก็ยังได้นะเดี๋ยวนี้ลงมาได้เลยน้ำลงน้ำมาได้เลย ถ้าลงน้ำแล้วมันจะเป็นคันเป็นคันแล้วเป็นพุพองๆอ่ะ เนื้อตามตัวนะ
สารหนูที่มาตามแม่น้ำสายและแม่น้ำกก ซึ่งตรงนี้ก็กระทบกับความมั่นใจของนักท่องเที่ยวว่าจะสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าครับ
สารปนเปื้อนในแหล่งน้ำที่คนเจียงไฮ้ซึ่งแม่น้ำกกเนี่ยมันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลผ่านเมืองเจียงไฮ้เนาะแล้วก็ซึ่งเขาก็มองว่าปัญหาเหล่านี้มันเป็นข้อกังวลแล้วก็ต้องการ หาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วนเนาะโดยภาคส่วนต่างๆนะครับบอกว่าเป็นภาคเอกชนภาครัฐบาลหรือว่าภาคส่วนต่างๆที่ในความคิดเห็นเพื่อที่จะหาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ครับ
เรื่องของ น้ำหรือสิ่งแวดล้อมที่มันแปรเปลี่ยนไปเนี่ยจะเข้ามากระทบกับเรื่องห่วงโซ่อาหารที่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมีการป้องกันและก็เฝ้าระวังจะใดนะครับในกรณีแม่น้ำสายกับแม่น้ำกกเนี่ยจะบ่ฮื้อห่วงโซ่อาหารเนี่ยมีอาหารปลอดภัยของคนเจียงไฮ้มีผลกระทบนะครับ
ตอนนี้กระทบทั้งวิถีชีวิตและเศรษฐกิจท้องถิ่นค่ะทีมข่าวตรวจสอบในชุมชนพบข้อมูลย้อนไปในปี 2567 นะคะชาวบ้านในพื้นที่เริ่มพบเห็นความผิดปกติจากปลาเป็นระยะค่ะภาพปลาป่วยถูกรายงานสู่สาธารณะชัดเจนขึ้นผ่าน Facebook Fanpage สมาคมแม่น้ำเพื่อชีวิตซึ่งรายงานจุดที่พบปลาติดเชื้อในแม่น้ำกกและแม่น้ำโขงในพื้นที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้มีทั้งหมด 6 จุดแล้วเริ่มจากปี 67 ไปเจอปลาป่วยบริเวณปากแม่น้ำกกต่อมาช่วงปี 68 ค่ะ 28 เมษายน 68 ไปเจอปลาป่วยบริเวณ ปากแม่น้ำคำบ้านศพคำอำเภอเชียงของ จากนั้น 3 พฤษภาคม 2568 เจอปลาป่วยบริเวณจุดฝายป่ายางมนบ้านเมืองยิมอำเภอเมืองเชียงรายค่ะ 11 พฤษภาคมปี 68 ไปเจอที่บริเวณแม่น้ำโขงบ้านหัวเวียงอำเภอเชียงของ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาเจอปลาป่วยที่น้ำโขงอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไปเจอที่หน้าวัดแก้ว บ้านวัดแก้วอำเภอเชียงของนะคะ และ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองไปเจอปลาป่วยที่แม่น้ำโขงบ้านหาดไคล้ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ